คำเตือน คลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะคะ หากใครยังไม่ได้ดูแล้วกลัว spoil ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะ แล้วค่อยมาเปิดดูอีกทีตอนที่ดูจบแล้วเนาะ Hi สวัสดีนะคะทุกท่านกลับมาพบกับพัดในช่อง Archira คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์สุดยอดนักขายผู้หนึ่งนะ ที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็คือคุณอาคาสะสุดยอดนักขายจากบริษัทวูมี่ประกันภัย เรื่องแปลกก็คือเขาขายไม่สำเร็จนะ แต่กลับมีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานเอากับเขาสิ ล้อเล่นนะคะ ก็คืออาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่3นะที่โผล่มาในภาคมูวี่แล้วพยายามชักจูงคุณเรนโงคุเคียวจูโร่ให้ไปเป็นอสูร จนเกิดเป็นมีมอันโด่งดังในช่วงเดือนที่ผ่านมา เราก็เลยจะมาวิเคราะห์เล่นๆดูนะ ว่าทำไมอาคาสะถึงปิดการขายนี้ไม่ได้ ทั้งๆที่ในสายตาของพวกเราก็คือเขาขายเก่งมาก มีความมั่นใจนำเสนอข้อดีของสิ่งที่ขายได้ดี แถมยังตื้อโคตรเก่งเลย จนหลายคนอาจจะอารมณ์แบบโอ๊ยตื้อขนาดนี้ตูยอมเป็นอสูรก็ได้วะ ก็อยากจะมาวิเคราะห์เล่นๆเนาะถึงจุดผิดพลาดของอาคาสะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังขายของอยู่ หรืออาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของเราอีกเช่นเคย ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แต่เม้นอย่างสุภาพชนหน่อยเด้อ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปที่ข้อแรกกันเลย 1. ถึงสิ่งที่ขายจะฟังดูดีแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าเขาก็ไม่ซื้อจ้า อย่างอาคาสะเนี่ยเขานำเสนอข้อดีของการเป็นอสูรได้ดีเลยนะ การเป็นอสูรทำให้ไม่แก่ไม่ตาย มีเวลาฝึกฝนตัวเองเป็นร้อยๆปี แถมเป็นแผลก็ฟื้นตัวได้เร็วเวอร์เป็นเถอะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แต่แบบมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณเรนโงคุไง เพราะเขาศรัทธาในตัวมนุษย์ มองการเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นความงดงามเสียด้วยซ้ำ และเขาอยากจะปกป้องมนุษย์เว้ย ไม่ได้อยากจับมนุษย์กิน ซึ่งอาคาสะก็เอาแต่บรรยายสรรพคุณโดยไม่ฟังความต้องการของลูกค้าเลย ถ้าคุณเจอนักขายแบบเนี้ย คุณจะอยากซื้อของกับเขาด้วยไหม เหมือนคุยกันคนละภาษาเลยนะ ถ้าอาคาสะฟังลูกค้าสักหน่อยอะเก็บข้อมูลความต้องการของลูกค้า แล้วนำเสนอในมุมมองที่มันตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ก็อาจจะมีหวังอยู่นะ เช่นแบบ บอกว่า อ๋อ เจ้าอยากปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าใช่ไหมเคียวจูโร่งั้นข้ามีตัวช่วยที่จะช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งมากกว่าคนทั่วไปหลายร้อยเท่า และสามารถปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าได้มากเท่าที่เจ้าต้องการมานำเสนอ เจ้าสนใจหรือไม่ หากสนใจสมัครภายในค่ำคืนนี้ เจ้าจะได้โปรโมชั่นเลือดจากส่วนกล้ามอกของท่านมูซัน กี่ซีซีก็ว่ากันไป จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ฟังดูน่าสนใจขึ้น ถึงแม้มันจะตอแหลโฆษณาเกินจริงไปหน่อยก็เถอะ ในความเป็นจริง ถ้าเราเจอคนขายที่เขาฟังปัญหาของเรา แล้วนำเสนอสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาเราได้อย่างตรงจุด เราก็ย่อมมีความต้องการที่จะซื้อ มากกว่าพวกที่เอาแต่บรรยายสรรพคุณโอเวอร์ สินค้าฉันได้รางวัลไอ้นู่นไอ้นี่มาจากดาวอังคาร แล้วไม่ฟังเราเลยอะซึ่งสรรพคุณพวกนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ปิกาจูอะไรในชีวิตเราเลย ก็ bye อะไม่อยากจะซื้อนะฮะ 2. บีบบังคับขาย คือเราว่าการขายที่ดีเนี่ย ควรทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ แล้วก็อยากจะควักตังค์จ่ายเองอะไม่ใช่ไปบีบบังคับยัดเยียดสินค้าให้เขาซื้อด้วยเหตุผลต่างๆนานา ซึ่งอาคาสะเนี่ยคือสุดทางมากเลยนะ ไม่เป็นอสูรใช่ไหม งั้นตายซะเถิดเคียวจูโร่ โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ ถ้าใครจะขายอะไรนะ อย่าหาทำนะคะ อย่ามี energy ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเขาหนีค่ะ 3. ตื้อเหลือเกิน คือถ้าคุณเสนออะไรไปเนี่ย แล้วลูกค้าเขาปฏิเสธอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วอ่ะก็ควรจะหยุดได้แล้ว ไม่ใช่ไปตื้อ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 ให้เขาเปลี่ยนใจ เพราะนอกจากจะขายไม่ได้แล้วเขาจะรำคาญด้วยนะ อย่างคุณเรนโงคุเนี่ยเขาก็บอกไปตั้งแต่แรกด้วยหน้านิ่งๆแล้วว่าเขาไม่สน แถมยังบอกว่าเกลียดอาคาสะด้วยนะ และจากรูปการแล้วไม่น่าจะซุนเดเระด้วยจ้า เกลียดจริงๆจ้า แต่อาคาสะก็ยังคงตื้อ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 ไม่หยุดเลยนะ ยอมใจจริงๆเลย สุดท้ายก็ขายไม่ได้นะ ในความเป็นจริงก็เหมือนกัน ถ้าลูกค้าปฏิเสธแล้วก็อย่าไปตื้อเลย มันน่ารำคาญ ที่ว่าตื้อของโลกเนี่ย มันอาจจะหมายถึงโลกคนละใบกับลูกค้าก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ จากที่วิเคราะห์เล่นๆออกมา ใครกำลังขายอะไรอยู่ ก็อยากจะให้เลี่ยงๆการขายแบบนี้นะ ว่ามันจะสร้างความอึดอัด นอกจากจะขายไม่ได้แล้วอะ หรือบางทีโชคดีอาจจะขายได้ก็ได้ แต่อาจจะเสียเพื่อน เสียญาติ เสียความสัมพันธ์ดีๆไปด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ไปลองอะ ไปเรียนรู้เอาก็แล้วกันนะ สุดท้ายก่อนจะจบคลิปนะ อยากจะให้อาคาสะขายสิ่งนี้ให้กับคุณเรนโงคุแทนมากเลย เพราะดูจะตอบโจทย์มากกว่า เคียวจูโร่ สนใจมาเป็นนายกของประเทศแถวๆนี้ไหม
ไฮไฮเรามีผลงานสติ๊กเกอร์ไลน์อยู่ใน LINE Store นะ ถ้าชอบลายไหนก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนกันนะ